ดีค่ะแล้วสวัสดีค่ะ โอ้ย อันนี้เป็น Socialcam ของน้องจัสมิน จ้ะสวัสดีค่ะแล้วสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะส่งจูบด้วย ส่งจูบมัวมัว bye bye แล้ว bye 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 ห้ามดื้อ bye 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 โอ้ยหนูง่วงนอนแล้ว จะมาบอกว่าน้องจัสมินเปิดเพจใหม่แล้วนะ ชื่ออะไร เพจเก่าเพจเก่าไม่ใช้แล้วใช้ Facebook เพจใหม่คือ Jasmine Archer Louis โอ้ ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์เพจให้น้องจัสมินด้วยนะคะ บ๊ายบายก่อนไปละ แล้วบ๊ายบาย